เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาฟาร์มด้วยเซตใหญ่เซตโตกันนะทุกคนนะ ซึ่งเซตใหญ่ที่ผมบอกก็คือเป็นเซตหกขึ้นไปนะทุกคนจนถึงการเล่น Knight นะ แล้วก่อนที่ไปรับชมเนื้อหาเต็มนะครับผมนะผมก็ต้องขอแนะนำร้านเติมเกม wizard gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยนะครับผมในเซตที่ช่องเนี่ยราคาเพียง หกสิบแปด บาท และเซตหกช่องเนี่ยราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าหากใครสนใจเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เหมือนฝั่งนี้จะไม่มีเกิดนะทุกคน เดี๋ยวเราดันไปฝั่งตรงข้ามเลยแล้วกันนะเผื่อจะเจอตี้ Knight กลางวันแบบนี้ใครจะใส่ก็ใส่ อุ้ย มีเสียงระเบิด ไม่วะเกาะกลาง อุ้ย นี่นี่มาจริงละเกาะกลางเกาะกลาง โอ้โหปะทะกัน ผมนี่ทิ้งของเลยครับ ตัวหนักจัด ตรงไหนวะ
ผมรู้แล้วมันยิงกันตรงไหน
อุ้ย
ไอ้ตรง
อ๋อไม่ใช่ ตรงไหนแก
ตรงไอ้เนี่ย ตรงห้องน้ำอะเนินห้องน้ำโมเตลอะ
ห้องน้ำโมเตล
ชัวร์เลย
ตรงไหนวะอุ้ยเจอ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  ตาย ตรง mark ตรง mark mark เขียว mark เขียวตายหนึ่ง
สวย
โอเคครับ
หูไกลอยู่นะ
โห แล้วมันยิงกับใครวะเมื่อกี้ มองไม่ทันเลย ไหนวะศพคนเฮ้ยเหมือนผมจะเห็นมือคนว่ะ น่าจะศพแหละ เอ้าหายละตรงมาผมนะมีศพ น่าจะปะทะกันตรงนั้น ตอนนี้เหมือนจะเงียบไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราดันไปข้างล่างแล้วกันขอรีกระสุนแป๊บ
บอดยิงผม
อันนี้คือน่าจะไม่มีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมดันจนอ้อมมาข้างหลัง อุ้ยเจอเจอเจอ
อ้าวเพื่อนเหรอ
ตาย โอ้โห มันนอนเนียนเลย
มีอีกมีอีก
เฮ้ย หน้าผม โอ้โห เป่าโคตรสาย
สวย ตายเลยตายเลยหมดตี้หมดตี้ไอ้ตัวนี้ตายมันน็อกอยู่เมื่อกี้
สวยสวยสวย ตัวนี้ใครได้วะ เมื่อกี้ผมสะบัดเป้าจัดอะ
แกได้แกได้แกน่าจะได้
อ๋อ โอเคผมได้โอ้โห
หรือไม่ได้
ที่ดีนะยังคุมได้
ไม่มีสโคป
ไม่ได้ปรับเป็นสโคปเล็กด้วย โอ้ เอ็ม เค เอ เอ็กซ์ กระเป๋าใหญ่ เหมือนจะเล่นไนท์ได้แบบตัวเนี้ยแต่ไม่
ไหนศพฟรีมั้งวะ ผมไม่เห็นศพฟรี
<laughs> หาเลยหาเลยศพฟรีอู้นี่ไง อันนี้ก็ศพฟรีเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วศพหนึ่ง
เอชจีว่ะ แต่โดนดึงสโคปไปละ เฮ้ย เอ้า มีศพ มีศพข้างล่างว่ะ ผมไปเช็คดูครับ มันโดนอะไร
เฮ้ยแก ตรงหินเทพก็ศพนะ
โอเคพี่ แกไปเช็คก็ได้นะเพราะว่าตี้ที่เรายิงมันมันหมดตี้แล้วอะ
เทพ ใช่
แต่ว่าไปกับเราไปกับเพื่อนก็ได้ หูที่สามหก โดน แอล อาร์ เอ อาร์ ทู ครับทุกคนตัวนี้ เราโซยของมาก่อนเลยแล้วกัน
อาจจะเหลือหนู
โอ้กระสุนหมด
วางไปละวาง
ปกติเลยปะ โอเค เราดึงมูลค่าแค่นี้แล้วกัน ตอนนี้แฟนผมขับโดรนมาเจอนะทุกคน ผมก็เลยวิ่งมาเช็คนะ โอ้แล้วมี dog tag พร้อมออกด้วยนี่ว่า บางทีเซฟฟรีมันก็อาจจะรักเราก็ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นว่าต้องไปเปิดกุญแจอะไร โอเคไปเปิดเถอะ กลับมาฟาร์มศพที่เรายิงไว้ดีกว่าทุกคน โอ้โหกับ หก เอ เอ็กซ์ เชี่ย แล้วก็ตัวนี้ เอ็ม เค เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งครับ อือหือ แล้วเกมแรกเราออกไปเลย แปดแสนนะคน สามคิวฮะ โคตรอย่างเอาครับ เซตใหญ่ ถ้ารอดเรื่อยๆก็รวยขึ้นเรื่อยๆทุกคน ผมว่ามันก็ดีนะ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปเป็นตี้นะครับผม โอ้โห เซตโคตรดี นี่ไง และเกมนี้ก็เป็นหมวดกลางคืนให้เราด้วยนะครับผมนะ เล็งง่ายเลยทีนี้ผมไปวัดซ้ายก่อนเลย ปัดซ้ายเลยครับผม โอ้โห บอทโล่ไม่เกิดสุสานด้วย แสดงว่าคนเกิดสุสานหรือเปล่าเกมนี้
เสียวๆอยู่นะ
ไม่เจอว่ะแก น่าจะไม่มี เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือคนหรือบอทวะ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วน่าจะ
เฮ้ย
บริษัทตัว
<laughs> แต่แน่ๆบอทออกมาแล้ว
เราเชือกสี่อัน
เฮ้ย ทำไมมี
ทุกทุกตู้
ศพบอทมากองกันตรงนี้วะ
โอเค
อันไหนคนอันไหน อุ้ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาเดี๋ยวพี่ข้างล่างข้างล่าง มันเนียนอยู่เมื่อกี้
ตายตายไปแก
โอเค โอเค โอ้โหไม่รู้อันไหนศพ
เอาโอกาสช่วยชีวิตก่อน
อันไหนบอท ของผมก็บวกห้าช่วยชีวิต เกือบตาย
ผมอ้อมทางนี้แล้วผมอ้อมทางนี้แล้ว
โอเคพี่ โอเค โอ้โห หินเทพเลยว่ะ สวยจัดเลย ตอนนี้ทีมเรากำลังแบบว่า
ผมอ้อมหินแทนแล้ว
อ้อมโอบตีนี้เลยนะทุกคน
ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่แตกแน่นอน เพื่อนมันอยู่ตรงไหนวะ
เอาเน็ตมานะแกห้ามชาร์จนะ
โอเคพี่ โอเค
ผมไม่ทันผมไม่ทัน โอเค
ผมลองอ้อมลงมาดูฝั่งหน้าโกดังดีกว่า
โอเคโอเค
ระวังนะระวังนะ
ครับทุกคน เผื่อจะมองเห็นนะ อุ้ย แกตรงหินมี ตรงหินมี มาร์ค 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 มาร์ค
หินไหนหินไหน
เห็นตรงมาร์คเขียว
หินที่ mark mark เขียว
มาร์คเขียว
mark เขียว
เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว โอ้โหมาแล้ว
เอ้า สวยละ
ตรงหิน
หลังมา
หินหลังผมสองตัว
แป๊บนึงนะแก อุ้ย ตรงหน้าก็
เอออุ้มต้อง
ไม่ได้ไม่
ยิงได้วะ
ถอยมาวะ
ได้ไม่ได้
โอ้โห
ตายหนึ่ง
โหนิดเดียว สวย สวย
สวย
อุ้ยเล่นไม่ได้ว่ะตรงเนี้ย น่าจะต้องไปช่วย พี่อุ้ม
อุ้มอุ้มอุ้มลงมาอุ้มลงมา
พี่หลังก็มาแก หลังบอดอีกใครไม่รู้ อุ้ย เยอะจังอ่ะ
นะแกตรงบ้านอ่ะ
โอเค เราหนีมาเล่นฝั่งนี้ดีกว่าครับทุกคนฝั่งนั้นเยอะเกินไป
แกระวัง ไม่แน่ใจว่ามีอีกไหมผมไม่แน่ใจว่ามีอีกไหมแต่ว่าผมได้ยิน
โอเคพี่เดี๋ยวผมระวังแล้วกัน ไม่น่าจะมีอีกปะ
อ่ะสองข้าง
เงียบละ น่าจะดักอยู่แถวข้อแล้วแหละ มากันสองตัว ผมส่องฝั่งนี้ก่อนเลย
เป็นที่สวนเราอะ
มันยิงแฟนผมตายด้วยนะในฝั่งหลังเนี่ย เฮ้ยเจอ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  ทำไมลิงไม่ได้ล่ะ เอ้า ตาย
หลังมาแล้วแก
ตายหนึ่งตายหนึ่งโกดังตายหนึ่ง
ตรงไหน
บอดยิง
โกดังโกดัง
คอกคอก คอกก็มีนะ
เอ้า โอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอดยิงบอดยิงคอก
เที่ยเข้ามาหลังมันมามันอยู่หลังบ้านเหรอ
เฮ้ยเจอเจอเจอ วิ่งกลับไปละหลังฟังหลังฟัง
ตาย
เอาเรียบร้อย
ครับผม
สวยครับ
ตัว
แล้วข้างหลัง
หลังเราจะ
เดียวเหรอวะ
หมดยัง
มาอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าตัวเดียวหรือเปล่า
ฝั่งจุดเกิดเราอ่ะมันยังไม่เคลียร์ผมว่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอาคนนี่โอ้
ผมวิ่งกลับ
นี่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 
โหเกือบ
อะ
เกือบโดนใส่ล่วงแล้วผมเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
เชี่ย
<laughs> มันเนียนมาเฉยเลย
มันไม่ยิงผมวะผมวิ่ง
แกแก
อาร์ พีเค
วนอยู่ตรงนั้น
มีผมมียาฟ้าถาวรอยู่ผมทิ้งไว้นี่นะ
เฮ้ย สวยพี่
เผื่อได้ใช้
ขอบคุณครับ ผมโซยเลยจังหวะนี้ผมโซยเลยแต่เราไปเคลียร์หนูให้หมดนะทุกคนค่อยกลับมาเก็บของนะ
ใช้เลยใช้เลย
โอเค จะมีอีกไหมเอ่ย อุ้ยนี่ไงหน้าผม กระเป๋าใหญ่ตาหนึ่งตาหนึ่ง
ไป
ตรงมาร์ค
สวย
มาฟ้ามาฟ้า
เช็คอีก
อ่าไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน
เชี่ยเมื่อกี้มันส่องผมเฉยเลย
แต่ไม่เท่าไหร่
ตัว เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมี
ไหนดูสิ
เออ
อุ้ย
ไอ้นี่หรือเปล่าทองแดงหรือเปล่า
ไม่ใส่เกราะเอ้า เซตอะไรครับเนี่ย โอ้โหพี่ก็สูง
โม
จะไปเช็คบนคอกต่อครับทุกคน
ข้างในออกมา
บนคอกอุ้ยนี่ไงขึ้นอะไรอ่ะ
มันมายืนมองผมอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
ฟาร์มเซตห้า
คนหรือบอทวะ
มันยืนมองผมอยู่อย่างเงี้ย
เอ้าคนนี่ว่าแกบนข้อมีบนข้อมีมันปาระเบิดออกมา
ใช่ไม่ใช่
ปลามันปลา
อ่ะนี่ไงปาไม่หยุดเลย ปาไม่ถึงก็ยังจะปาอีก
คิดว่ามัน มันคิดว่า
แต่มันไม่โผล่เลยว่ะ
คนเป็นบอท
เฮ้ยเอาดีไม่โผล่เลย
วิ่งชิดปลาเบิด
โอเคพี่
ที่มันปลาจะบอท
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่หน้าต่าง
อุ้ย
อุ้ย
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยอันนี้ไม่ใช่ละ
โอ้โหน็อกน็อกน็อกฟอฟอ
เจอเจอเจอ
มันฟอฟอ
ตายตายตายฟอตายอุ้ยไกลๆมา
ตาย
แก
อีกแก
ยิงยิงคนหนึ่งได้ปะ
มาจากเกาะกลางกำลังข้ามมา
เออ
เอาข้างบนยิง
ข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบนยิงผมผมเกือบ
ชิบหาย
โอ้
ตายผมเกือบตาย
ผมผมยิงไม่ได้นะข้างบนอ่ะแกต้องหลบหลบอีกเหลี่ยมนึงอ่ะ
ใช่ละ
อุ้มชุบได้ปะชุบชุบได้ชุบได้เดี๋ยวชุบให้
โหมันหม มันหลบมุมผมแล้วก็ยิงแกอุ้ย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ผมหมดแล้วผมหมดแล้วไม่ทันละ
ข้างหน้ามา โอเคโอเคเดี๋ยวผมล็อกหน้าต่างไว้
โอ้ยไม่ใช่ว่าพี่จะเป็นมา
รอให้มันโผล่โผล่ที่มันเป็นมุมผมได้นะแก
ระวัง
สวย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  เออนั่นแหละ
ระวัง
ไป
เชี่ยเอ้ยอันนึง
โอเค
ขาขาด
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ไม่เป็นไร
มันไม่มันไม่กล้าโผล่ฝั่งผมเลย ตรงเนี้ย ชุบได้ใช่ปะ โอเค
เยอะจัดเลย
ทีหลังก็ชี้ชูมาแล้ว หลังเรานี่มัน
มันเกินดีนะ
มีอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวผมอยากได้เกาะว่ะเกาะแม่งสีกา
แต่ตอนนี้เพื่อนกำลังรีตัวอยู่นะทุกคน เออต้องเช็คดูก่อนอุ้ย เอ้านี่ไงมันมาแล้วพี่
อุ้ยมันมันมัน กำลังไปกำลังไป
มันมาปาระเบิดใส่ผมแล้วเนี่ย ไอ้หลังเราอะ ตรง mark ตรง mark ตรง mark นี่ไงวิ่งละ
ปลาสวน
แล้วมาวิ่งให้นายยิงทำไมล่ะตายตายตาย
อืม
<laughs> วิ่งออกมาอย่างนี้ก็โดนนี่ครับมืดมืดฝนตกด้วย
แกแกครบนะผมวิ่งหา
ฟ้าครึ้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะ
กระสุนเหลือกองสุดท้าย
ดูซิว่าจะยังมีหนูดักอยู่อีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราเก็บของเลยดีกว่าทุกคน เก็บมากองกองรวมกันไว้แถวๆเอ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงหน้า
บอทบอทบอท
อ๋อบอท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 ตกใจหมดอุ้ยหน้าผม เรียบร้อยตาย เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยโหผมกำลังกดบินโดรนเลยแก
เชี่ย งูมาจากไหนครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ดีแล้วผมวิ่งซิกแซกดูก่อนใส่ไนท์วิ่งอยู่
เฮ้ย บอกจะยิงโดน
เรียบร้อยเลยครับตอนนี้เหลือตัวบนข้อแล้วคนมันหายไปไหนไม่รู้อุ้ยนี่ไง
จะตายแล้วตาย
เจอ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 ผมเจอผมเจอข้างล่างข้างล่างนี่ไงมันลั่นด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตอนนี้ว่าผมเหนื่อยวะผมฉีดยาแดงก่อน
นี่ใครวะ เดี๋ยวผมส่องข้างบนให้
ไม่รู้ยิงใครอ่ะผมได้ยินเหมือนกัน
ปืนมันลั่นปืนมันลั่นมันโลกมันโลก <laughs> มันดักแล้วมันโลกเฮ้ยเจอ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 ตรงรถไถรถไถแก รถไถรถไถรถไถผมเจอขาวๆสวย
เฮ้ยแม่ง ตาย มีเสร็จเลยวิ่ง
เรียบร้อยทุกคนหมดตี้
โห ตึงเกิน
แต่เอ้ยเกือบตายที่ไม่ยิง
ดักคมๆเลยตอนนี้โอ้โหแล้วดูเซต
จริง
โห เอ็มเคแต่งแต่งดีแก
ดิครับทุกคน
เคกระบอกหกหมื่นเอ้ยไม่ใช่ดิ
บัญชี อะไรอะ
ฟอฟอฟอหกหมื่น
อ๋อผมก็ว่าอยู่ ผมจะไม่ได้ยินเสียงเอ็มเค
ไอ้ฟอไอ้ตัวยิงผมไอ้ฟอ
เลย โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวกระเป๋าใหญ่ก่อนเลยทุกคนเพื่อที่จะเอาไป
อันนี้บัญชี
เออใช่บัญชีรูดขาว
ใส่ของนะ เก็บตัวฟอร์ก่อนเลยครับ อือหือมาแค่ปืน ทุกคนดูศพแฟนผมโอ้โห ยืนไว้อะไรสามวิครับ อือหือ เซ็ตใหญ่จัดจะโดนดัก แล้วก็ตัวข้างในเอ้า ทำไมมันปืนสั้นจังวะ นี่ไม่ใช่ละ ตัวนี้ อ้าว มันดึงไปแล้วนี่หว่าโอเค
ผมจะได้ทิ้งไอ้นี่
ออกแค่นี้แล้วก็อิ่มๆอยู่ละ
เอ่อ
นี่
แกจะ
เราไปหาดูเซฟแถวบ้านพักก่อนนะคนก่อนจะออกนะอุ้ย
อืมไม่ไม่นะ เชื่อละ
ช่วยด้วย
ผมกำลังวิ่งไปไง
โอเคตาย เฮียหนูดัก
ทนหน่อยทนหน่อยโอเคโอเค
เฮ้ยดักสุดเกินดักสุดเกิน
เชื่อ สี่นาที
เหลือห้านาทีอ่ะอุ้ย
หนูปะ
อันนี้สวัสดีใครพี่
ยังมีอยู่เนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โอเคน่าจะหนูอีกตัวหนึ่ง ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ผมโดนดักโอ้โหอย่างนี้ผมไม่ไปละ
ผมกำลังไปไง
<laughs> เปิดทรงเปิดเซฟผมไม่ไปละ ผมออกเลยแล้วกัน โอ้โห โดนดักลูดเกือบตายครับทุกคน
เป็นไงละ
มาพี่มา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 ด่วนเลยมาด่วนเลย <laughs> อาจจะฟาร์มอะไรไม่รู้แหละผมไม่เอาเพิ่มแล้วผมเอาแค่นี้ดีกว่า ก่อนที่จะไม่ได้ออก โอเค อาจจะอยู่ก็อยู่ครับ ไก่ปู โอ้โห สี่แสนห้าก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ได้ออกเรื่อยๆนะครับผมนะ สวยเลย โอ้โห ยิงไว้โคตรเยอะทุกคน
เออ
แต่ว่ามีศพบางศพที่มันเก็บไม่ได้นะ
เอากาดเติมโชคปะวะไม่ตายเลยวะแต่เอากาดที
เนื่องจากว่ากระเป๋าเราเต็มด้วยทุกคน
<laughs>
แล้วก็มันโดนขโมยไปด้วยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้
เนี่ยฟอยนี้เราได้
มันยิงโดนหัวผมว่าแต่ว่า
เอ็ม เคตัวนี้ก็อันนี้มันขโมยมาทุกคน
ไม่ลดกว่าแก
แต่ผมก็มาดักยิงมันได้นะ โอเค โอเคครับ แล้วเกมนี้ผมก็มากับแฟนแค่สองคนนะทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปพักผ่อนกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เลยไม่ได้เอาไนท์มานะทุกคนนะ เดี๋ยวมาวิ่งธรรมดาก็พอแหละ กับเซตหกนะทุกคน ก็ยังเซตใหญ่อยู่นะ โอเค หุ้ย มีเสียง เอ้า ทำไมบอทล้มได้อย่างนี้ กลัวจะไปบอทล้มอย่างนี้ มันมีตัวยิงนี่เอง โอ้โห แล้วผมใส่หมวกปิดหูทุกคน ผมไม่ได้ยินเสียงเลย ขนาดมันอยู่ข้างๆผมอะเนี่ย สวยละ ผมต้องรีบเปลี่ยนหมวกด่วนเลยครับ เป็นปัญหามากเลยตอนนี้ เนี่ย บัตรพาล้มตายอ่ะ แต่ผมไม่รู้เรื่องทุกคน ผมกำลังจะสงสัยเลย เอ้า เขาไม่มีเพื่อนเหรอวะเนี่ย อ้าว เหมือนจะมาเดี่ยวอ่ะทุกคน โอเค งั้นเราโซยศพเขาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราดึงเข้าไปเคลียร์ข้างในโมนะทุกคนนะ เราจะไปเหมาเซฟกันดีกว่าครับ ประชากรเรามีน้อยนะ เราไปเปิดเซฟดีกว่า ไปไล่ยิงคนคงไม่ไหวทุกคน โอเค เดี๋ยวมาจุก ขอเอาไปแล้วกัน เอาไปซ้อนหน่อย ไปแล้วครับ โอเค พอ แค่นี้ ผมว่าจะไม่มีคนดักนะ อาเฮือโดนสตัน อุ้ย โอ้โห เกือบตาย ช่วยด้วย เอา นี่ไง แล้วโดนแฟนผมปาดคมๆเข้าให้ เรียบร้อย หุ้ย เอาว่ะ มาสองก็จะสยองขวัญได้นะทุกคน เดี๋ยวเรารีตัวก่อน ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนอีกหรือเปล่า เดี๋ยวครับพลทหาร เช็คคนต่อเลยครับ โอเค ดูทรงเหมือนจะไม่มีแล้วข้างในนะ แต่ว่าได้ยินเสียงข้างนอกนะทุกคน ระเบิดกันยับเลย เดี๋ยวผมจะออกไปเช็คอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ โอ้เซฟก็เดินเปิดแล้วอะ น่าจะต้องออกไปเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราทิ้งของไว้ก่อนแล้วกัน ข้างในนี้ไม่มีเซฟให้เปิดแล้วนะ เสียดายมากเลย มาช้าไปครับ โดนตัวข้างล่างเหมาไปหมดแล้วนะ โอเค โอ้โห ตรงนี้ก็เหมือนจะมาช้าไปอีกแล้วนะ ไม่เจอคนเลย เจอแต่ซากศพนะทุกคน แต่ว่า เอ้า ทำไมมัน อุ้ย airdrop สามลูก นี่ละพันสอง แต่เราวนเลย เลี้ยวเลยครับทุกคน <laughs> ผมกลับมาเปิด airdrop ดีกว่านะ น่าจะมีลุ้นของแดงนะทุกคน หรือว่า airdrop ตกสองลูกมันอาจจะการันตีของแดงก็ได้นะ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่า ลุ้นก่อนเลย อุ้ย โอ้โห ไม่มาครับ ช่องแรก โอเค แล้วก็ช่องที่สอง เหมือนเราจะไม่ทันคนเลยอะทุกคนนะ ทั้งเซฟ ทั้งยิงคนก็ไปยิงไม่ทัน นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ยาวๆ เอ็ม เค โอ้โห เอฟ วี ดี มา โอ้โห ปูนปลาสเตอร์ สามไม้ลุ้น โอเค เดี๋ยวเราไปอีกกล่องนึงนะ อยู่ข้างหลังเรา มาเลยครับ ขอจก มาเลือก ผมจะจกช่องที่เหลือเอง แบบไม่ต้องเลือก ดูซิว่ามันจะได้อะไร หุย โอ้โห ของทองมาก่อนเลย ฮึบ โอ้โห เกลือ ทำไมมันเกลือจังวะเนี่ย โอเคครับทุกคน แฟนผมก็ไม่ได้ของแดงนะ เกลือเหมือนกัน แสดงว่าระดับสองลูก ไม่ได้แปลว่าจะมีของแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอเค ไปหายิงคนดีกว่า เอ่อ ผมว่าจะมีช่อง นี่ไง เจอศพแล้วครับ เศษซากการปะทะนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยู่ไหน อุ้ย เจอศพหนึ่งตรงริมน้ำ แต่ผมวิ่งไปเช็คเลยแล้วกัน เก็บหรือยังเลย อุ้ย ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บ ตัวนี้ยังไม่เก็บ ฟอร์ด้วย โดน เอ็ม เค ยิงว่ะ โอเค แสดงว่าตี้ไหนนะ วิ่งไล่ยิง ตัวบนนี้โดนหรือยัง ไม่ใช่ว่าวิ่งมาปุ๊บแล้วมันกำลังเคลียร์ของอยู่พอดีนะ เรียบร้อยนะ อุ้ย กระเป๋าใหญ่ อ่า เหมือนจะเป็นการล่องลอย ล่องลอยการดึงไนท์นะ เอาไม่ใช่ละ <laughs> ดึงไปทั้งตัวเลยนี่หว่า หมวกหูฟังแล้วก็ปืนนะ เหลือไว้แค่กระเป๋าใหญ่ ผมก็เอาหมดครับ ข้างบนนี้คนหรือบอทวะ อ้าว บอท โอ้โห แสดงว่ามันไปแล้วทุกคนนะ ไม่มีแล้วครับ คนออกไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นศพ เศษซากศพฟรีที่ไนท์ทิ้งเอาไว้นะ โอ้ เสียดายว่ะ เราไม่ทันอะไรเลย นี่ไง นี่ก็ศพ โอเค เอาไว้ก่อนครับ อือหือ รูทไปหมดแล้วฮะ อุ้ย อีวันสี่เมตร ใครไม่เอาผมเอาเอง แล้วก็เศษขยะข้างในนะทุกคน กระเป๋าแบบนี้ยังไงก็หนู โอ้โห ทำอะไรไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ห้าแสนก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน ตัวแรก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ของผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ